ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพาทุกคนนะฮะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติดนตรีไทยในสมัยอยุธยานะครับ ก็นะฮะ ในเอกสารเล่มหนึ่งนะครับได้ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับดนตรีไทยในสมัยอยุธยานะฮะ ในกฎมนเทียนบานซึ่งระบุชื่อเครื่องดนตรีไทยเพิ่มขึ้นจากที่เคยระบุไว้ในหลักฐานสมัยสุโขทัยซึ่งน่าจะเป็นดนตรี ที่เพิ่งเกิดในสมัยนี้ได้แก่ กระจับปี่ ขลุ่ย จะเข้ และ ลำมะนา จากนี้นะนอกจากนี้นะครับ ในกฎมนเทียนบานสมัย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถปรากฏข้อห้ามตอนหนึ่งว่า ห้ามร้องเพลงหรือเป่าขลุ่ย ปี่สีซอ ตีจะจับปี่ ตีจะเข้ตีโทนทับ ในขณะ ในเขต พระราชฐานซึ่งแสดง ว่าสมัยนี้ดนตรีไทยซึ่งเป็นที่นิยมกันมากแม้ในเขตพระราชฐาน มีคนไปร้องและเล่นดนตรีกัน เป็นที่เอิกเกริก และเกินพอดี จนกระทั่งพระมหากษัตริย์ ต้องทรง ออกกฎมนเทียนบานดังกล่าวขึ้นไว้เกี่ยวกับลักษณะของดนตรีไทย ในสมัยนี้มีการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาขึ้นกว่าในสมัยสุโขทัยดังนี้นะครับ หนึ่งเลยคือวงปี่พาทย์ ในสมัยนี้ก็ยังคงวงปี่พาทย์ เครื่องห้าเช่นเดียวกับในสมัยสุโขทัย แต่มีระนาดเอกเพิ่มขึ้นดังนั้น วงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัย นี้จึงประกอบด้วยเครื่องดนตรีดังต่อไปนี้ 1. ระนาดเอก 2. ปี่ใน 3. ค้อมวงใหญ่ กองทัตโพง ฉิ่ง ในอย่างที่สองนะครับ วงมโหรีในสมัยนี้ พัฒนามาจากวงมโหรีเครื่องสี่ในสมัยสุโขทัยเป็นวง มโหรีเครื่องหกเพราะได้เพิ่มเครื่องดนตรีเข้าไปอีก2ชิ้นคือขลุ่ยและลำ มะนาทำให้ วงมโหรีในสมัยนี้ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีจำนวน6ชนิดคือ ซอสามสาย กระจับปี่ ทับโทน ลำมะนาขลุ่ย กรับพลวง ซึ่งนี่นะครับเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เราไปหาข้อมูลมาได้ นะเกี่ยวกับสมัยอยุธยาถ้ามีการกล่าวข้อมูลใดๆผิดไปหรือพูดล่วงเกิน อะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ